เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการดาวน์โหลด ไฟล์ติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็ให้เราย้ายไฟล์ติดตั้งนะครับ มาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นโปรแกรม Microsoft Office เท่านั้นนะครับ เป็นโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆมาทำการติดตั้ง โดยส่วนมากนะครับ เราจะทำการแตกไฟล์ในหน้าแฟ้มโฟลเดอร์ที่เป็นหน้าดาวน์โหลดเลยใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการติดตั้งแล้วมันไม่สามารถทำการติดตั้งได้นะครับ หรือบางทีนะครับเรานำไฟล์ไปไว้ในไดรฟ์ D ไดรฟ์ E หรือว่าจาก ที่ไม่ใช่ในไดรฟ์ก็จะเป็นใน network ของเรานะครับ อันนี้นะครับก็เป็น ปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถทำการติดตั้งได้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้เราดึงไฟล์ โปรแกรมนะครับ ไม่ว่าเป็นโปรแกรมใดๆนะครับ ให้เราดึงมาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ เราจะทำการแตกไฟล์ไว้ในส่วนของเดสก์ท็อปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้งนะครับ ในระหว่างที่ เรารอมันแตกไฟล์นะครับ เราก็ไปทำการ ปิดในส่วนของ ไปทำการปิดนะครับ ในส่วนของโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ก็ให้เราไปที่Windows Security นะครับ แล้วคลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกที่รูปเกาะตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เรามาเลือกที่ไวรัส นะครับ ไวรัส and Health Protection นะครับ ตรงนี้เราก็มาที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนมาดูตรงนี้นะครับ ที่ Real Time Protection นะครับ ให้เปลี่ยนจาก on นะครับ เป็น off นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกด save ไปนะครับ เมื่อเราทำการปิดไปแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่โปรแกรมแตกไฟล์ เมื่อเราปิดไปแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่แฟ้มที่เราได้ทำการแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับ ก็ทำการกดเปิดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเจอแบบนี้นะครับ เราก็ทำการแตกไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปยังแฟ้มที่เราทำการแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับ เราก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ กด Yes ไปนะครับ ครับไอ้ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น บรรยายเกี่ยวกับเทคนิคการติดตั้งนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่อยากไปเข้าไปอ่านนะครับ เราก็สามารถคลิกอ่านจากตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่เขียนไว้ว่า read ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปอ่านดูวิธีการติดตั้งได้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำการกดปิดไปก่อนนะครับ เมื่อมันขึ้นมาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เรานั้นนะครับ เลือก ตามหัวข้อได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะติดตั้งนะครับ โปรแกรมตัวไหนนะครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับ ก็ ผมจะขอติดตั้งเป็น Microsoft Office นะครับ ที่เป็น Microsoft 365 ตัวนี้นะครับ ผมจะกดตัว G เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กด Enter นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็รอขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ จนกว่ามันจะสำเร็จนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคการติดตั้งสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ไม่สามารถทำการติดตั้งโปรแกรมได้นะครับ หลักการนะครับก็คือไปทำการปิดโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ในส่วนของ Real Time นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ มาไว้ในส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในการติดตั้งนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโปรแกรมที่ผมนำมาติดตั้งนะครับ อาจจะเป็นโปรแกรมอื่นที่เพื่อนๆอยากมาทำการติดตั้งก็ได้นะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ